ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเล็กๆนะครับเหมาะปลูกบ้านนะครับของเราติดถนนนะครับ น้ำประปาไฟพร้อมนะครับ ครับที่ดินของเราเนื้อที่90ตารางวาของเราอยู่ที่ตำบลราษฎร์นิยมอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับท่านที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอยากเอาไว้ปลูกบ้านอยู่อาศัยนะครับท่านที่งบไม่มากนะครับเหมาะเลยนะครับการเดินทางง่ายนะครับสะดวกสบายนะครับ ด้านหน้านะครับเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับของเราก็จะ ถมเอาไว้มั่งแล้วบางส่วนนะครับเนี่ยของเราด้านหน้านะของเราจะเท่ากับถนนนี่เลยนะครับ ถ้าเราจะปลูกบ้านนะครับเราอาจจะปรับพื้นที่ถมเพิ่มนะครับได้ปลูกบ้านที่สวยนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ นี่ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งตรงออกไปด้านหน้านะครับประมาณ100เมตรนะครับเราก็จะไปถึงถนนเลียบคลองนะครับเป็นถนนทางหลวงชนบทนะครับจากตัวนี้นะครับเราวิ่งไปประมาณ100เมตรนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับเลี้ยวซ้ายนะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่เส้น340นะครับเข้ามาก็อยู่ที่ประมาณ700เมตรนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับ ออกไปนี่นะเลี้ยวขวานิดนึงนะครับก็จะไปถึง โรงเรียนบ้านราษฎร์นิยมนะครับนี่ครับนิดเดียวนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึง ตัวอำเภอไทรน้อยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ11กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีการแพทย์นะครับก็อยู่ที่ประมาณ3กิโลนะครับถ้า FC ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่29กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่30กิโลนะครับอันนี้คือเส้นทางในการเดินทางนะครับของเราเดินทางง่ายนะครับเข้าออกได้หลายทางนะครับนี่ครับของเราจะเป็นช่วงระยะสั้นๆนะครับเข้ามาเนี่ยนะครับประมาณ100เมตรนะครับก็ถึงที่ดินของเรานะครับ ครับถนนด้านหน้านะครับเป็นถนนของโครงการเขานะครับท่านใดที่ ซื้อที่ดินนะครับเราก็ได้กรรมสิทธิ์รู้เขาเรียกว่ากรรมสิทธิ์ในการใช้ถนนนะครับได้อย่างสะดวกสบายนะครับเจ้าของเขาก็จะจดเอกสารสิทธิ์ให้เราอย่างชัดเจนเลยนะครับ วันข้างหน้านะครับเราก็ได้ใช้ถนนอย่าง สบายๆนะครับครับผมพามาดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับนี่นะครับของเราเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ไปถึงตรง เสาไฟฟ้านะครับครับของเรานะครับหน้ากว้างนะครับจะอยู่ที่ประมาณ12เมตรนะครับนี่คือด้านหน้านะครับ12นะครับแล้วก็ความลึกนะครับจากตัวเนี้ย เราลึกตรงไปนู่นเลยนะครับเราจะเห็นเสาอยู่ด้านโน้นนะครับครับความลึกนะครับอยู่ที่30นะครับหน้ากว้าง12ลึก30นะครับ นี่ครับอันนี้คือที่ดินของเรานะครับของเราจะถมไว้มั่งและบางส่วนด้านหน้านะครับ ครับแล้วก็ด้านที่หันหน้าขึ้นมาทางถนนนะครับของเราจะเป็นทางทิศใต้นะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ 850,000 นะครับท่านใดที่งบไม่มากนะครับมองหาที่ดินนะครับอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะครับเดินทางง่ายนะครับอยากเอาไว้ปลูกบ้านนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับนี่ครับของเราแนวเขตเราถึงตรงนี้นะครับ นะครับ อันนี้คือด้านหน้านะครับ12เมตรนะครับลึกก็ตรงๆไปนี่เลยนะครับ ของเรามี เพื่อนบ้านนะครับไม่เปลี่ยวนะครับถัดจากที่ดินของเราเข้าไปนะครับเนี่ยก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับ ด้านหน้านี้ของเราจะเป็นชุมชนเลยนะครับ นะครับส่วนด้านโน้นนะครับจะเป็นช่วงด้านท้ายนะครับ นะครับถ้าเราถม เพิ่มหน่อยนะครับก็ปลูกบ้านได้แล้วนะครับด้านหลังนะครับนะด้านหลังนะครับผมอาจจะไม่ได้พา FC ไปดูนะครับมันจะรกหน่อยนะครับนะเนี่ยผมพอเห็นเสาอยู่นะครับ ด้านท้ายก็จะกว้างอยู่ประมาณ12เมตรนะครับ นี่ครับที่ดินแปลงเล็กๆนะครับเหมาะปลูกบ้านนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับวันนี้ฝากที่ดินแปลงเนื้อที่90ตารางวาด้วยนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ 850,000 นะครับของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลราษฎร์นิยมอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนท์นะครับวันนี้บ๊ายบายขอบคุณครับ